เวลาเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับในการทำสื่อออนไลน์โพสต์เวลาผิดนะครับคนไม่ดูเลยยอดวิวไม่เกิด ตรงนี้เนี่ยผมบอกนะครับว่าสามารถเอามาเป็นประกอบเพื่อมาวิเคราะห์แล้วก็สามารถทำให้การโพสต์แต่ละครั้งคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นเทคนิคการใช้เครื่องมือเรื่องของเวลาที่เหมาะสมพูดถึงประเด็นหลักเลยไม่ใช่ว่ามาพูดเรื่องน้ำแล้วค่อยเข้าเรื่องเนื้อเนี่ยประมาณชั่วโมงกว่าอันนี้คนไม่ดู สวัสดีครับพวกผมไมกี้ JC กับสาระดีบนโลกออนไลน์นะครับกับ EP 5 นี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องเวลานะครับแล้วก็เรื่องของคนดูความนิยมของคลิปในเวลาคุณโพสต์ในแฟนเพจคุณทำไมถึงพูดเรื่องเวลา เวลาเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับในการทำสื่อออนไลน์บางครั้งเนี่ยคนเราโพสต์เวลาผิดนะครับคนไม่ดูเลยยอดวิวไม่เกิดนะครับบางคนอยากจะขายของดันไปโพสต์เช้าคนยังไม่ตื่นนะครับ เวลาที่ดีต้องดูอย่างไรนะครับสิ่งแรกเลยที่เราต้องทำคือเราต้อง test ก่อน test ไปเรื่อยเราลงเลยตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นถึงก่อนนอนเลยนะครับจนถึงอาทิตย์หนึ่งนะครับผมให้เวลาอาทิตย์หนึ่งเลยแล้วเราค่อยใช้ฟีเจอร์ของ Facebook เนี่ยกลับเข้ามาดูใหม่ว่าเวลาที่คุณโพสต์มากสุดมีใครดูมากที่สุดฟีเจอร์นั้นเนี่ยนะครับทำง่ายๆเลยเราเข้าไปในข้อมูลเชิงลึกนะครับในข้อมูลเชิงลึกเนี่ยนะครับมันจะบอกเลยว่าคนไหนออนไลน์อยู่เวลาไหนคนดูมากที่สุดอันไหนเป็น prime time ของเราและอีก2ฟีเจอร์ที่สำคัญเหมือนกันก็คือว่า คลิปที่ดูอันไหนเป็นคลิปยอดนิยมแล้วก็ popular ที่สุด แล้วก็สามารถดูได้ว่าใครคอมเมนต์หรือมีปฏิสัมพันธ์ของคุณมากที่สุดด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยผมบอกนะครับว่าสามารถเอามาเป็นประกอบเพื่อมาวิเคราะห์แล้วก็สามารถทำให้การโพสต์แต่ละครั้งคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างเช่นอะไรครับถ้าสมมติคุณกำลัง ขายการพนันอยู่สมมุตินะครับ คุณเป็นเสี่ยโป้เลยนะครับคุณจะโพสต์ตอนเช้าไม่ได้เพราะว่าไม่มีใครเข้ามาเล่นการพนันตอนเช้านะครับเขาก็ต้องไปดู prime time ของเขาอ๋อ prime time เขาที่สอดคล้องกับว่าคนมาดูบอลดูมวยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตอนกลางคืนเขาถึงมาโพสต์ไลฟ์ตอนกลางคืนซะมากกว่าอันนี้เป็นยกตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถเอาเรื่องของเวลามาประกอบกับการทำเพจของคุณได้อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับกับอีกอย่างหนึ่งคือแนวทางการทำคลิป สมมุติว่าคุณกำลังทำคลิป1คลิปอยู่นะครับหรือ2คลิปก็ได้คุณไม่รู้หรอกว่า ลูกค้าคุณ user คุณชอบอันไหนมากกว่านะครับผมยกตัวอย่างพี่ชายผมดีเจภูมินะครับ เขาทำคลิปอันแรกคือทำคลิปเรื่องของอาหารทำอาหารในห้องครัวกับคลิปที่2เขากำลังทำเรื่องของตกปลา คือไปไซต์งานไปเทต่างๆแล้วตกปลานะครับ2คลิปนี้ได้ความนิยมที่แตกต่างกันนะครับทำอาหารอาจจะมีสักหมื่นคนแต่ตกปลามีเป็นแสนคนเลยวิวเป็นล้านนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ เรื่องของฟีเจอร์ในออนไลน์ Facebook เนี่ยเขาสามารถกลับย้อนมาดูหลังได้ว่าอันไหนคนชอบคนไม่ชอบ ถ้าคนชอบมากๆเขาก็ได้ไปแนวทางนั้นในการทำคลิป ถ้าสมมุติว่าเขาตกปลาชอบเขาได้ไปตกปลาอีกเปลี่ยนที่ต่างๆนะครับเปลี่ยนปลาต่างๆ หรือเปลี่ยนเรื่องของคอนเทนต์ในการจับปลานะครับ ตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า มันเป็นเครื่องมือชี้วัดว่าให้เห็นเลยว่าความแตกต่างในการทำคลิปทำแต่ละคลิปเนี่ยเป็นอย่างไร ตรงนี้จะเป็นเครื่องมือนะครับที่สามารถชี้เห็นถึงความแตกต่างในแต่ละคลิปเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะเอามาวิเคราะห์ได้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือที่คุณต้องทำแล้วก็สามารถใช้มันโดยมีประสิทธิภาพมาก ถ้าคุณใช้เป็นนะ ความแตกต่างที่สำคัญนะครับในการทำสื่อโซเชียล ผมจะพูดอย่างนี้นะครับดีเจภูมิทำคลิปทำอาหาร เขามาด้วยกระทะมาด้วยอุปกรณ์เครื่องครัว เวลาคนดูแล้วเข้ามาดูปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นอาหาร เขาก็จะจำว่าอันนี้มันคือเรื่องเดิมๆ แต่ในการตกปลาเนี่ยนะครับความแตกต่างที่สำคัญมากสถานที่ใหม่ ปลาตัวใหม่ คนใหม่ แล้วก็อาจจะมีการใช้เบ็ดอุปกรณ์ใหม่ๆ อันนี้ครับคนไม่เคยเห็นไม่เคยดูมาก่อน มันจึงทำให้มี traffic ในการดูมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมพูดถึง 2 เรื่องสำคัญนะครับ จะสรุปให้เลยนะครับว่าเทคนิคการใช้เครื่องมือเรื่องของเวลาที่เหมาะสมอย่างเช่น เข้ารายการนะครับไม่นานเกินไป เข้าปุ๊บพูดถึงประเด็นหลักเลย ไม่ใช่ว่ามาพูดเรื่องน้ำแล้วก็จะเข้าเรื่องเนื้อเนี่ยประมาณชั่วโมงกว่า อันนี้คนไม่ดูอย่าลืมนะครับว่าคนที่เขาเป็น user ทางบ้านเขาก็มีกิจกรรมของเขาเหมือนกัน ถ้าเวลาน้อยๆเนี่ยเรายังพูดไม่โดนยังพูดไม่ดึงดูดความสนใจเนี่ยเขาก็ปิดไลฟ์ของคุณไปเลยนะครับไม่สนใจเลย แต่ถ้าสมมุติคุณจำกัดเวลานะครับแล้วก็จำกัดสิ่งที่เขาชอบได้ว่าเขาชอบเรื่องอะไร โดยความมีความแตกต่างไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยนะครับคุณสามารถเอาชนะตรงนี้และคุณสามารถผลักดันคลิปของคุณเนี่ยให้มีความโดดเด่นได้นะครับผมเคยยกตัวอย่างแล้วใน EP ที่แล้วว่าอย่าง PewDiePie นะครับเขาขายของจริง แต่ความแตกต่างเขาคือเขาชอบกวนตีนชาวบ้าน ชอบพูดคำหยาบ แต่คำหยาบของเขาเนี่ยสามารถแปลงเป็นจินตนาการเป็น creativity นะครับสร้างความสร้างสรรค์ได้ ตรงนี้ต้องมีนะครับ ถ้าไม่มีตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นรายการที่ซ้ำกัน อย่าลืมนะครับว่า Facebook ออกวิดีโอ ออกคลิปคอนเทนต์เป็นล้านล้านคลิปต่อวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะทำยังไงให้คลิปคุณโดดเด่นโดดดัง ก็ต้องมี 2 เรื่องเวลาที่ดีกับความแตกต่างที่ไม่เหมือนใคร อันนี้จำ2เรื่องนี้ไว้ครับ แล้วอันนี้คือเทคนิคดีๆ ที่ผมจะบอกใน EP นี้ ส่วน EP หน้าจะเป็นเทคนิคเรื่องอะไรติดตามชม ส่วนวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจ World JC นะครับ สวัสดีครับ